ประโยคที่เราจะพูดในการส่งท้ายก็คือจะกลับบ้านแล้วก็ประโยคที่ใช้พูดในการลากลับบ้านนะคะ ว่าให้เขาขับรถปลอดภัยนะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขับช้าๆ เราก็จะพูดว่า Gute Fahrt Gute Gute Fahrt Gute Fahrt Gute Fahrt แล้วก็อีกประโยคนึงก็คือคำว่า Komm gut nach Hause Komm gut nach Hause Komm gut nach Hause ก็หมายถึงว่ากลับบ้านปลอดภัยนะ Fahr bitte vorsichtig Fahr bitte vorsichtig ก็คือ bitte vorsichtig fahren vorsichtig fahren ก็คือ komm gut nach Hause Gute Fahrt Gute Fahrt ก็เป็นประโยคที่เราอวยพรนะคะให้กับเพื่อนๆหรือที่สั่งลากันตอนกลับบ้านนะคะ ก็เป็นประโยคง่ายๆสั้นๆจากเรียนเยอรมัน by Laky ค่ะช่าง